สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่เมนูข้าวคอสวันที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ส้มตำแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้สับ เดี๋ยวเอามาเอามาเกริ่นเกริ่นให้ดูก่อน เดี๋ยวช่วงที่สับก็ไม่สับให้ดูละ เดี๋ยวมาตำให้ดูทีเดียวเลยเนาะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะช้า โอเคปะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลย มาเดี๋ยวมาสับให้ดูแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็จะมีตำผสมกับฝรั่งด้วยนะคะ แต่เอาไม่เยอะ แค่จะเอามาผสมกับมะละกอ ฝรั่งเราก็จะสับๆ วันนี้เราจะสับอย่างเดียวนะคะ แม่ได้มีดใหม่มา มีดสับได้พอดีพอดีเลย แต่สไตล์การสับของสาวดอย ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ มือสมัครเล่น ก็เลยจะสับแบบ ไม่เหมือนมืออาชีพที่เขาสับขายหรอก อันนี้ฝรั่งนะคะ วันนี้เราจะตำมะละกอผสมฝรั่ง ตำมั่วตำซั่ว เพราะว่ามันเป็นมันก็อยู่ในหมวดของผลไม้เหมือนกัน มันก็เลยมาตำกันได้เนาะ ถ้าใครที่เคยกินตำผลไม้ก็จะเคยกินเนาะ ตำแอปเปิลส้มองุ่น ฝรั่ง ตำได้หมด อยู่ที่ว่าใครจะเอามาตำผสมกับอะไรเท่านั้นเอง อร่อยค่ะ อ่ะ วันนี้กินตำ ตำแปลกๆ ฝรั่งวิตามินซีเยอะนะคะ แล้วก็ฝรั่งนี่ช่วยดับกลิ่นปากได้อย่างดี อ่ะ ตำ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  ตำให้ดู ปิดคลิป มามามา ต่อต่อต่อ มาลดความอ้วนกันต่อ มาเด้อ วันนี้ตำมะละกอ ตำแบบภาครวมนะคะ รวม รวมหลายอย่าง อันนี้ก็จะมีวันนี้ใส่ลูกชิ้น <laughs> เดี๋ยวถั่วฝักยาวใส่ก่อน วันนี้ตำมั่วตำซั่วตำรวมนะคะ แต่วันนี้ไม่มีปลาทูกินละ ไม่มีปลาทอดมากลับละ วันนี้ก็ตำใส่ลูกชิ้นแล้วก็กินกับขนมจีนไป อ่ะ ตำถั่วให้แตกๆก่อน โอ้ย เมนูอันนี้หายหิวค่ะ หายหิวแล้วก็ไม่อ้วน เดี๋ยวจะลองกินสักอาทิตย์หนึ่ง ตำตำตำ ตำถั่วให้แตกๆนิดนึง อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ เหมือนเดิมนะคะ น้ำตาลปี๊บก้อนหนึ่ง น่าจะพอแล้วไม่ต้องเยอะ น้ำตาลปี๊บก็ใกล้จะหมดเต็มทีละ สองก้อน ไม่ค่อยชอบหวานสักเท่าไหร่ก็น่าจะพออยู่แล้วมั้งอะ แค่นี้แหละ ใช้มือหยิบ อืม แค่นี้ แค่นี้ ปิดไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะอยากได้อีก อืม แล้วก็ตามด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกวันนี้แช่ แช่ โอ้ย อ่า ใส่เข้าไป ใส่น้ำมะขามเปียกดำๆ ใส่ สามสี่ ช้อนใส่เข้าไป นี่แหละตัวระบายอย่างดีเลย <laughs> นะ แล้วก็มาบด บด บด บดใส่กับน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวใส่มะนาวต่อก่อน มะนาวก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ หนึ่งลูก เพราะว่ามันมะขาม มะขามนี้มัน มันไม่เปรี้ยวไม่หวาน มันไม่หวาน ไม่ใช่มะขามหวาน แต่มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อืม มามะนาวใส่ให้หมดนั่นแหละ นี่ กะเอาไปเลยหนึ่งลูก แต่บีบน้ำได้ไม่เต็มที่หรอก ทีนี้เราก็มาบดก่อน สูตรของสาวดอยก็เหมือนเดิมนะคะ ส้มตำไม่ใส่ชูรสนี่ ปลาร้าเจ้าใหม่มาแล้ว นี่แหละปลาร้าหอมระเบิด วันนี้นะให้ไล่ลูกสาวขึ้นไปซื้อ นี่อย่าง อย่างนัว วันนี้ลองใส่ดูหนึ่งทัพพีก่อน เมื่อวานนี้สงสัยจะใส่ปลาร้าเยอะไปหน่อยเค็มไปนิดหนึ่งแต่ก็กินจนหมดถาด โอ้โห หอมกลิ่นหอมระเบิด เสร็จแล้วนะคะ คลุกๆ อืม มะเขือเทศใส่ลงไป แล้วก็ลูกชิ้นควักใส่ลงไป ไปคลุกๆก่อน ลูกชิ้นทอดฮอทดอกด้วย ลูกชิ้นด้วยฮอทดอกด้วย อ้าว แซ่บนัวค่ะ แซ่บนัว ไม่แซ่บไม่นัวก็ให้มันรู้ไป นี้มีฝรั่งนะคะ ฝรั่งแล้วก็มะละกอผสมกันไป เราจะเลือกตำ วันนี้ครกใหญ่นิดนึง เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยอิ่มสักเท่าไหร่ เออ เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตำหมดหรอกเก็บเอาไว้นี่เหมือนเดิม เนี่ยขนมจีนเตรียมมารอแล้ว วันนี้ครกใหญ่นิดนึง
En tjura her. En tjura for you.
โอเค เรียบร้อย ยกครัวเข้ามาไว้ในห้องทอผ้านี่แหละ ห้องนอนก็ตรงนี้ ห้องทอผ้าก็ตรงนี้ ห้องกินข้าว ห้องตำส้มตำ โอ้โห ห้องนี้ เห็นบ้านเก่าๆแก่ๆอย่างนี้ก็สารพัดประโยชน์เด้อ <laughs> ทีนี้ชิมดูก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อย ชิมค่ะ อ่ะ ชิม โอเคแล้วยัง เค็ม พอแล้วเนาะ ไม่ต้องเติมปลาร้าแล้วเนาะ เติมปลาร้าอีกเดี๋ยวมันเค็ม พอดีละ โอเค ตักใส่ อ่ะ นี่มาเนี่ย เอานี่มาเนี่ย ขอใส่ เอาสาก ใส่สวมถุงไว้ก่อน เดี๋ยวมันเลอะ มาเด้อ มาเด้อ เรียบร้อยแล้ววันนี้ครกบักใหญ่ กิน ตำมั่วตำซั่ว เมนูเข้าคอร์สลดน้ำหนัก ขูดครกซะจนเสียวฟันไปหมดเลยเนี่ย ดูไป อ่า เอาครกเก็บ ปลาร้าปลาแดก อันนี้เก็บฝั่งนี้ก่อน น้ำมะขามเปียกก็ยังไม่หมด มาค่ะ มากินกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์ มา ทีนี้ก็ได้เวลาจ้ำแล้วนะคะ วันนี้ขนมจีนเต็มถาด ก็ไม่รู้ว่าจะลดความอ้วนได้หรือเปล่า แต่ว่าไม่มีผักกับนะ จะกินกันแบบนี้ วันนี้อย่างนัว มันจะผอมไม่ลงก็เพราะไอ้เส้นขนมจีนนี่แหละดูท่าก็ได้ อร่อยนะ ตามใส่ฝรั่ง ใส่ทั้งถั่ว ใส่ทั้งฝรั่ง น้ำมะขามเปียกไม่หมด แล้วก็ทิ้ง พรุ่งนี้ตำใหม่ก็ทำเอาใหม่ กินกันสองคนจะหมด น่าจะหมดแล้วมั้งถาดเนี้ย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสาวดอยขอกินก่อน <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ ทุก subscribe ทุกกำลังใจ มา เดี๋ยวมาแซบนัวกัน ตอนนี้ <laughs> จะเห็นเงา จะเห็นเงาปีศาจดำๆ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย